สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTORGAMERนะครับและนี่คือเกม nine yin นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรื่องกำลังภายในหรือว่าปราณนะครับ โอเค กำลังภายในหรือว่าปราณนะครับจะมีทั้งหมดสามธาตุนะครับ ได้แก่หนึ่งหยางแข็ง สองหยินอ่อน สามไท่เก๊กนะครับ ปราณเนี่ยไม่ว่าจะมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นหมื่นปราณเนี่ยจะมีแค่สามธาตุนี้เท่านั้น นะครับวิชาเองก็เหมือนกัน เมื่อ part ที่แล้วเราสอนหรือเราแนะนำเรื่องการดูภายนอกภายในใช่ไหมแต่จริงแล้วมันมีเรื่องของธาตุด้วยนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเนาะ หยางแข็งหยินอ่อนแล้วก็ไทเก๊กนะครับ ถ้าเราจับคู่ปราณกับวิชาเหมือนกันมันจะเพิ่ม damage ค่อนข้างแรง แต่ถ้าเราจับคู่ปราณกับวิชาไม่เหมือนกัน มันอาจจะเพิ่ม damage น้อยหรืออาจจะไม่เพิ่มเลย เอาละมาดูข้อหนึ่งนะครับปราณหยางแข็ง ปราณหยางแข็งนะครับถ้าใช้กับวิชาหยางแข็งก็จะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ปราณหยางแข็งใช้กับวิชาไทเก๊กจะเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปราณหยางแข็งใช้กับวิชาหยินอ่อนจะไม่เพิ่ม damage จำไว้เลยนะ เออ ปราณหยางแข็งเนี่ยใช้กับหยางแข็งได้ใช้กับไทเก๊กได้แต่ใช้กับหยินอ่อนไม่ได้ นะครับ ส่วนสองปราณหยินอ่อนนะ ปราณหยินอ่อนใช้กับวิชาหยินอ่อนเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปราณหยินอ่อนใช้กับวิชาไทเก๊กเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปราณหยินอ่อนใช้กับวิชาหยางแข็งไม่เพิ่ม damage ส่วนสาม ปราณไทเก๊ก ใช้กับวิชาไทเก๊กเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปราณไทเก๊ก ใช้กับวิชาหยางแข็งหรือหยินอ่อนเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกก่อนนะครับว่าปราณไทเก๊กเนี่ยค่อนข้างดีเนาะมันครอบคลุมนะครับต่อให้เราใช้วิชาหยางแข็งหรือหยินอ่อนนะครับมันก็จะเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ถ้าใช้กับไทเก๊กเหมือนกันเลยก็จะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้ววิธีการดูว่าปราณนะครับหรือวิชาเนี่ยมันเป็นหยางแข็งหยินอ่อนหรือไทเก๊กดูยังไง นะครับอ่ะมามาดูกัน ตัวละครผมชี้ที่ปานนี่คือปานของผมนะครับชื่อว่าพลังไหมฟ้าเป็นปานสังกัดองครักษ์เสื้อแพรเพื่อนๆสามารถดูด้านขวาได้ไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมนะครับ ด้านขวานะครับมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปพระอาทิตย์ เห็นปะพระอาทิตย์กลมๆนะครับแล้วก็มีเอ่อเส้นสีแดงสามเส้น อันนี้คือสัญลักษณ์หยางแข็ง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชาเนาะ ถ้าเราเจอพระอาทิตย์กับ รูปเส้นสามเส้น สีแดงแบบนี้ นี่คือ ปานหรือวิชาหยางแข็ง ชัดไหม ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกวิชาหนึ่งนะครับ คัมภีร์ห้ายันอันนี้เป็น วิชาปานของง้อไบ เห็นที่มุมขวาไหม รูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว กับรูป เ, เส้นสามเส้นเหมือนกันแต่ว่าเป็นเส้นที่แบบโค้งงอนิดนึงสามเส้นสีม่วงๆอันนี้เรียกว่าปานหยินอ่อน นะครับ หยางแข็งเป็นพระอาทิตย์จำง่ายๆหยินอ่อนเป็นพระจันทร์ นะครับ ส่วนปานไทเก๊กก็จะเป็นอย่างนี้เลย ปานไทเก๊กเป็นอันนี้นะ เป็นหยินหยางครับ ปานไทเก๊กนี่คือง่ายสุดแล้ว นะ อันนี้ผมใช้คันช่องเทพคราบจันทรา ปานของสำนักสลาลม นะฮะ โทนอีกรอบหนึ่งนะครับ หยางแข็ง เป็นพระอาทิตย์ พร้อมสามเส้นสีแดง หยินอ่อน นะครับเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วก็มีสามขีดแต่เป็นขีดโค้งๆนิดนึง เป็นเอ่อเรียกว่าสีม่วงๆมั้ยถ้าตาผมมองไม่ผิดนะ <laughs> แต่เป็นว่าจำจำพระอาทิตย์หยางแข็งพระจันทร์หยินอ่อนแล้วก็หยินหยางเป็นไทเก๊กนะครับ เห็นไหม เพื่อนๆสามารถดูได้เลยนะเออในเกมนะครับ วิชาเนี่ยก็จะเหมือนกันสัญลักษณ์เดียวกันเลย อ่ะ อย่างผมเนี่ยใช้วิชาเอ่อไทเก๊กถูกไหมปานไทเก๊ก จับคู่กับวิชาวิชาที่ชื่อว่า หนามสลานอ่ะหนามสลานนะ หนามสลานดูนะ เห็นไหม หนามสลานของผมวิญญาณออกจากร่างเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว หมายความว่า หนามสลาน เอ่อแทงดับฟ้าดินเนี่ยเป็นวิชาหยินอ่อน เห็นปะ เนี่ยหยินอ่อน นะครับเนี่ยหยินอ่อน เพราะว่ามันเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว และผมใช้กับปานไทเก๊กแสดงว่าเอ่อความแรงของแทงดับฟ้าดินนะครับ มันจะแรงขึ้นเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นไง พอเก็ตไหม อ่าอันนี้เห็นชัดนี่เป็นพระจันทร์เสี้ยว เนาะ ถ้าเราอยากจะแรงเพิ่มให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องหาวิชาที่เป็นไทเก๊ก วิชาไทเก๊กผมมีอยู่หนึ่งวิชาชื่อว่ากระบี่เจ็ดดาว นะครับเห็นปะกระบี่เจ็ดดาวเป็นไทเก๊กและยินหยาง ถ้าเราใช้กระบี่เจ็ดดาวความแรงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ข้อดีของปานไทเก๊กก็คือมันสามารถใช้ได้ทั้งหยินอ่อนและหยางแข็ง นะครับผม โอเค แล้วถ้าเราใช้ปานหยางแข็งอ่ะ ใช้หยางแข็งนะครับ หยางแข็งเป็นรูป พระอาทิตย์ ถ้าใช้คู่กับกระบี่เจ็ดดาวที่เป็นไทเก๊ก เพิ่ม damage หรือเพิ่มความแรงมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม อ่า ถ้าอยากได้ damage นะครับเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องหาวิชาหยางแข็งก่อน ผมมีปะวะ อ่านี่ไง วิชากระบี่แสงอรุณ เป็นหยางแข็งเห็นไหม ถึงแม้ว่าจะมีกระบวนท่าไม่ครบ แต่ว่าเป็นรูปพระอาทิตย์เหมือนกัน หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นนะมันอาจจะเล็กไปหน่อย นะครับ เพราะว่าปานเราใช้นี่พลังไหมฟ้าเป็นหยางแข็ง วิชากระบี่แสงอรุณก็เป็นหยางแข็งความแรงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใช้เป็น เพลงกระบี่ชวนจินนะครับเพลงกระบี่ชวนจินเนี่ยมันเป็นเอ่อไทเก๊กถูกไหม เราใช้ปานหยางแข็งกับไทเก๊กเพิ่ม damage หรือเพิ่มความแรง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใช้กับ เอ่อ หนามสลานหรือแทงดาบฟ้าดินเนี่ย แทงดาบฟ้าดินเป็นหยินอ่อน มันจะไม่เพิ่ม damage นะครับ อ่ามันจะไม่เพิ่ม damage นะเพราะว่า ปานหยางแข็งใช้กับหยางแข็ง เพิ่ม damage ยี่สิบปานหยางแข็งใช้กับไทเก๊กเพิ่ม damage สิบหก ปานหยางแข็งใช้กับวิชาหยินอ่อนอันนี้คือหยินอ่อนพระจันทร์ใช่ไหม ไม่เพิ่ม damage เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีเลยนะ อืมระวังเลยนะครับ เหมือนกัน ถ้าเราใช้ปานหยินอ่อนที่เป็นรูปพระจันทร์แบบนี้ แล้วใช้วิชาแทงดับฟ้าดิน หรือหนามสลานที่เป็นหยินอ่อนเหมือนกัน จะเพิ่มความแรงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราไปใช้ กระบี่เจ็ดดาว ที่เป็นธาตุไทเก๊ก นะครับ ปานหยินอ่อนบวกกับวิชาไทเก๊กจะเพิ่มความแรง สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่ถ้าเรา ไปใช้กับวิชากระบี่แสงอรุณที่เป็นหยางแข็ง นะครับมันจะไม่เพิ่ม damage เพราะว่าปานเราใช้หยินอ่อน ส่วนกระบี่แสงอรุณเป็นหยางแข็ง เพราะฉะนั้นนะครับมันจะไม่เพิ่ม damage นะ เพื่อนๆต้องดูให้ดีจับคู่ให้ตรงนะครับ ดีสุดคือไทเก๊ก นะครับ ไทเก๊กนี้นะครับ สามารถใช้ทั้งหยางแข็งและหยินอ่อนได้เลยนะครับความแรงเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใช้กับ วิชาที่เป็น ไทเก๊กเหมือนกันก็จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น ผัง ให้ดูอีกสักทีหนึ่ง อ่า นะครับ กำลังภายในหรือปานนะครับหรือวิชา มีสามธาตุหยางแข็งหยินอ่อนแล้วก็ไทเก๊ก ปานหยางแข็งใช้กับวิชาหยางแข็งเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปานหยางแข็งใช้กับวิชาไทเก๊กเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปานหยางแข็งใช้กับวิชาหยินอ่อนไม่เพิ่ม damage ปานหยินอ่อนใช้กับวิชาหยินอ่อนเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปานหยินอ่อนใช้กับ skill ไทเก๊กเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปานหยินอ่อน ใช้กับวิชาหยางแข็งไม่เพิ่ม damage ปานไทเก๊กใช้กับวิชาไทเก๊กเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปานไทเก๊กใช้กับวิชาหยางแข็งหรือหยินอ่อนเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่า จบนะครับเออเรื่องการแนะนำกำลังภายในหรือปานแล้วก็วิชาการจับคู่ต่างๆ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กลับมาเล่นนายหยินในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอผมในเกมทักทายกันได้แต่อย่าตีผมเลยนะผมฝีมือยังอ่อนด้อยอยู่ขอไปฝึกมาก่อนแล้วค่อยกลับมาตีกัน โอเคครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย